น้องพิม
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเหลือเลยอะ ไม่มีอะไรเหลือเลยน้องพิม
ชัดเลยค่ะแคมูล
เฮ้ย เปิดมินิมาร์ทมา โอ้ยไม่มีลูกค้าเลยเศรษฐกิจเนี่ยไม่ดีเลยลูกค้าหายไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้ย เออ เออ เฮ้ยมีลูกค้าหนึ่งคน เอ๊ะแต่ทำไมดูแปลกๆนะเนี่ยลูกค้าคนเนี้ย อะไรอ่ะ ทำอะไรเนี่ย ไปดูดิ เฮ้ยน้อง โห ทำอะไรเนี่ย โหยนี่ทำไมกินก่อนนะทำไมไม่จ่ายตังค์ ฮะ
จ่ายครับจ่ายครับ
โอ้โหมันมีที่ไหนเล่าเขามีแต่จ่ายตังค์ก่อนแล้วค่อยกินนี่อะไรเนี่ยจ่ายตังค์มาเลยเดี๋ยวนี้เลย
พี่ครับใจเย็นๆครับผมไม่โกงครับ
ไม่โกงอ่ะก็จ่ายมา
จ่ายครับจ่ายครับผมจ่ายครับแน่พี่ พี่ครับ กี่บาทเหรอครับ
20
ผมมีแค่10 บาทครับพี่
โอ้โหแบบนี้เรียกตำรวจจับมันเลยดีกว่า
ไม่ครับพี่
มา
แม่หนีก่อนเดี๋ยวก่อน
เร็ว
เกิดอะไรขึ้นคะ
มา
อ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้โหเนี่ยเจ๊เด็กคนเนี้ยเป็นขโมยเนี่ยเดินเข้าร้านมานะก็หยิบขนมเนี่ยกินก่อนเลยต่อหน้าต่อตาหนูเลยนะ
อ๋อ เออหนูแล้วขนมนี่มันกี่บาทอ่ะ
20ค่ะเจ๊เนี่ยหนูอะกำลังจะพาไปส่งตำรวจเลยค่ะเนี่ยดูสิจ่ายหนูมาแค่10 บาทอะได้ยังไงของมันตั้ง20
อุ้ยขาดไปแค่10 บาทเองหนูถึงขั้นต้องพาไปส่งตำรวจเลยเหรอนี่น้องพิมดูสินี่หนูเจว่าเขาน่าสงสารนะ
โหแม่คะนี่แม่เท่ากับแม่ช่วยโจรนะคะก็เห็นอยู่ค่ะว่าเด็กคนนี้เขาเป็นหัวขโมยชัดๆเลยอะค่ะเจ้าของร้านพาไปส่งตำรวจก็ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
สงสาร อุ้ย แไม่ใช่น้องพิมพ์ก็ต้องดูสิว่าสภาพเขาเนี่ยน่าสงสารแล้วเขาก็แค่เนี่ยมาหยิบกินแล้วเขาก็ตั้งใจจะจ่ายเพียงแต่เงินเขาไม่พอแม่ว่าเขาไม่ใช่โจรอะไรหรอก
ไม่ได้หรอกค่ะเจ๊แบบเนี้ยต้องจัดการให้เข็ดหลาบไปส่งตำรวจไป
เดี๋ยวใจเย็นๆเอางี้เจว่าเดี๋ยวเจชดใช้ให้เองเท่าไหร่นะอันเนี้ย
ค่ะ 20ค่ะเจ๊
20
เขาจ่ายมาแล้ว10
ค่ะ
บาทแม่ก็จ่ายอีก 10แล้วกัน
ไม่เป็นไรให้ไป 20เลย
ค่ะ
ฮะ
ไปให้มันจบเรื่อง
ฮะ
โอ้โหได้30เลยนะคะเนี่ย
สงสารเขาไป
30 อ๋อ
ได้ไหม
โอ้โหแค่เนี้ยก็จบเรื่องแล้วค่ะ
โอ้จบเรื่องนะ
อ้าว
ค่ะ
โอ้ยตายแล้วนี
โหแม่ไปช่วยเขาทำไมคะเนี่ย
่ หนูไหนมาบอกป้าสิทำไมเนื้อตัวมอมแมมสกปรกอย่างนี้แล้วอยู่ดีๆมาหยิบขนมเขากินไม่จ่ายเงินอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
คือว่า
เป็นขโมยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคือว่า ผมหิวมากเลยครับ
ข้ออ้าง
อุ้ยน้องพิมพ์น่าสงสารออกดูสภาพแล้วผอมขนาดนี้สงสัยไม่ได้กินข้าวมาหลายวันนะสิ
คือว่าผมไม่ใช่ขโมยครับผมแค่จะมาจ่ายเงินแต่เงินผมไม่พอนะครับ
คิดจะจ่ายเป็นเงินไม่พอจ่ายก็เรียกว่าขโมยเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ใช่น้องพรีมมันดูที่เจตนาเขาไม่ได้เจตนาจะขโมยฟังดูก็รู้อ่ะไหนไหนหนูบอกสิบ้านอยู่ไหนแล้วแม่อยู่ไหนเนี่ย
แม่ผมอยู่โรงพยาบาลครับ
แม่เธอเป็นหมอเหรอ
อุ้ยน้องพิมไม่ใช่แม่เขาคงป่วยใช่ไหมแม่ป่วยอยู่โรงพยาบาลแล้วหนูเนี่ยท่าทางลำบากสงสัยต้องทำงานหาเงินไปรักษาแม่ใช่ไหม
ล็อตเดิมมีน้องกินดินด้วยไหมล่ะ แคมูนก็มันจริงนี่คะ
ใช่ครับผมหางานอยู่ครับ
หางานเหรออ๋อนี่
เฮ้ย
คนงานที่ร้านคาเฟ่เจ๊ขาดอยู่พอดีเลยเดี๋ยวไปทำงานที่ร้านเจ๊ไหม
แม่คะนี่แม่จะรับโจรเข้าบ้านเหรอคะเนี่ย
ไม่ใช่ขนาดนั้นก็ไม่ได้เป็นโจรเขาก็บอกอยู่อย่าไปอคติได้ไหม
หนูเตือนแม่แล้วนะคะ
โถ่ไม่มีอะไรหรอกน่าสงสารจะตายถือว่าทำบุญนะลูกไป
จริงเหรอครับ
จริงสิไปทำงานกัน
ขอบคุณมากเลยครับ
อ่ะไปน้องพิมไป
หนูเตือนแม่แล้วละกันค่ะ
เราได้คนงานแล้วเนี่ยไปแล้วไป
อ๋อเจ๊
อะไรคะ
เอ้าแล้วไม่ซื้ออะไรเหรอคะเนี่ย
ไม่ซื้อแล้วเนี่ยจะรีบพาคนงานใหม่ไป
อ้าว
อุ้ย
ทำงานปะ
โอเคมูหนูอดขนมเลยอ่
ไป
อ้าว
ะ
โอ้ยนี่น้องพิมดูดิทำงานเป็นด้วยนะโหแม่ชอบจังเลยทำเรียบร้อยไม่ต้องสอนเลยอ่ะเก่งมากเลยเนี่ยชอบ
แคมูลแล้วสักวันหนึ่งแคมูลจะรู้สึกหนูเตือนแคมูลแล้วนะคะ
อะไร อะไรอีกล่ะ
ก็แคมูลเลี้ยงโจรไว้ในบ้านนะคะ
พูดจาอะไรทำร้ายจิตใจคนอื่น
ก็มันเป็นความจริงเนี่ยคะ
ไม่ใช่ดูดิเขาขยันจะตายไม่รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนี่ย
เฮ้ย
อิตาเลียนโซดาหนึ่งแก้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เชิญไปนั่งเลยครับเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟนะครับ
เก่งมากเลยรับออเดอร์คล่องแคล่วเห็นไหมนี่ทำได้ไหมที่เจ๊สอนเมื่อกี้จำได้ป่ะอิตาเลียนโซดาทำเลยค่ะทำเลยทำเลยนี่เห็นไหมทำได้ทุกอย่าง อิตาเลียนโซดามาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
แหมนี่ดูครับเป็นตัวอย่างเลย
ก็เป็นตัวอย่างทำไมคะ
เอ้าทำได้ทุกอย่างเก็บจานล้างจานเช็ดโต๊ะรับออเดอร์ชงน้ำขายของเก็บเงิน
หนูก็ช่วยแม่ไหมคะก่อนหน้านี้
อุ้ยแล้วหนูทำได้แบบครับด้วยนี่แม่ไว้ใจได้เลยนะแบบเนี้ยแม่ก็ไว้ใจวันหลังนะฝากร้านไม่ได้เลย
โห ฝากร้านไว้กับโจรเงินหายหมดแน่ค่ะแคมูล
พูดสูง
แคมูลคะ
ขยันจริงๆอะไรคะ
ไหนแคมูลบอกว่าวันนี้จะพาหนูไปช้อปปิ้งไงคะ
โอ้ยน้องพิมพ์ช้อปปิ้ง
ไปซื้อหนมกินด้วย
วันหลังนู่นนี่แม่ไม่ว่าง
แต่แคมูลสัญญาแล้วนะคะ
นี่แม่ไม่ว่างแม่ต้องเฝ้าละฮะ เฮ้ยน้องพิมพ์
อะไรคะ
แม่ไม่ต้องเฝ้าร้านแล้ว
ทำไมไม่ต้องเฝ้าล่ะคะจะปิดร้านเลยเหรอคะ
แม่ ไม่ใช่แม่ฝากร้านไว้กับครับไงนี่
ฮะ โถแคมูลแคมูลจะไว้ใจเขาได้เหรอคะ
แม่มั่นใจว่าไว้ใจได้ดูแลร้านดีๆนะครับเจไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มา ไปลูก
เฮ้ย แคมูล แคมูลจะไว้ใจเด็กคนนั้นได้จริงๆเหรอคะแคมูลอะ
ไว้ใจได้สิหนูก็พูดแต่อย่างเงี้ย
แคมูลนั่นมันโจรนะคะแต่
ไม่ใช่หนูพูดไม่ดีสักทีโอ้ยเดี๋ยว
ช่างมันเถอะหนูเตือนแคมูลแล้วละกันนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องพิมพ์
ค่ะแคมูล
อุ้ยดูเหมือนแม่จะลืมโทรศัพท์อ่ะไม่ได้เอามา
ก็ลืมไว้ที่ร้านนั่นแหละค่ะแคมูล
ใช่กลับไปเอาก่อนเดี๋ยวเผื่อมีลูกค้าโทรมากลับไปเอาก่อนเร็วๆ
โอเคค่ะ อุ้ยทำไมไฟปิดมืดเลยล่ะคะ
น้องพิมพ์ทำไมร้านปิดไฟมืดอย่างนี้จริงๆด้วยเหมือนปิดร้านเลยอ่ะ
แคมูลแล้วเด็กคนนั้นหายไปไหนแล้วคะ
โอ้จริงด้วยน้องพิมพ์ไปดูซิอยู่ตรงโน้นหรือเปล่า อยู่ตรงโน้นหรือเปล่า ตรงนี้ก็ไม่มีมีไหม
ไม่มีนะคะแคมูล
ไม่มีใครเลยเหรอ
แคมูลดูเงินในแกก่อนแคมูล
ฮะ น้องพิมพ์
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเหลือเลยน้องพิมพ์
ชัดเลยค่ะแคมูล เด็กคนนั้นต้องเอาไปแน่ๆเลยอ่ะ หนูเตือนแคมูลแล้วนะคะว่าแคมูลเลี้ยงโจรไว้ในบ้านชัดๆเลยอะค่ะเด็กคนนั้นเขาเป็นหัวขโมยและแคมูลก็ไว้ใจเขา
โอ๊ยพอปวดหัวหยุดพูดได้แล้วลูก เฮ้ย
เฮ้ย เจอตัวแล้วหนูจับไว้แล้วค่ะแคมูลเรียกตำรวจเลย
จับไว้เลยจับไว้เลยเดี๋ยวแม่ไปเปิดไฟให้สว่างก่อนนะ
ค่ะ นี่นายทำไมนายถึงทำแบบนี้เนี่ยบอกแล้วนะคะแม่ว่าคนนี้หัวขโมยชัดๆเลยค่ะแหมแม่ฉันเผลอแป๊บเดียวนี่ดูกวาดเงินไปหมดเก๊เลยนะโหแล้วนี่กลับมาทำอะไรอ๋ออย่าบอกนะว่าจะมาขนตู้เย็นเครื่องซักผ้าอะไรไปหมดบ้านเลยไหมล่ะฮะ
เดี๋ยว
หยุดไม่ต้องพูดเลยยังจะมีอะไรมาอ้างอีกหยุด
แต่ ผม
เดี๋ยว
ไม่ต้องพูดแล้ว
น้องพิมพ์หนูก็ใจร้อนมากเลยใจเย็นๆฟังครับเขาอธิบายก่อนว่ามัน
มีอะไรจะต้องอธิบายอีก
เราต้องหัดฟังเหตุผลลูกใจเย็นๆเอาไหนครับอธิบายมาสิมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย
คือว่า
ฮะ อ้าว
เอาคุณลูกค้า
นี่นายเรื่องของแม่นายเรียบร้อยแล้วฉันกลับก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวดูเดี๋ยวไม่ใช่คุณลูกค้าคะนี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นหรอคะ
อ๋อ ก็ตอนที่เจ๊ออกไปอะค่ะ ก็มีโทรศัพท์เข้ามาหาเด็กคนนี้ให้ไปที่โรงพยาบาลนะคะ
โรงพยาบาล
ใช่ครับแม่ผมต้องผ่าตัดด่วนครับ
ใช่ค่ะเจ๊ น้องเขาไม่รู้จะทำยังไงโทรหาเจ๊ก็ไม่รับ หนูก็เลยอาสาพาเขาไปโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เองนี่โรงพยาบาลโทรมาเรียกให้ไปเซ็นเอกสารผ่าตัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เห็นไหมน้องพิมพ์แม่บอกแล้วเรื่องมันมีเหตุมีผล
ไม่ใช่เลยนะคะแม่แล้วเงินในเก๊ล่ะคะหายไปไหนเกลี้ยง
จริงด้วย
คือว่า
อ่ะมาจะแก้ตัวอะไรฮะ
เออใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆคือเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะ หนูเนี่ยเป็นคนบอกให้น้องเขาเอาเงินไปด้วยเองค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะคะ
ก็คือน้องเขาไม่มีกุญแจล็อกร้านค่ะ น้องเขากลัวว่าจะมีโจรเข้ามาขโมยเงินไป หนูก็เลยเสนอให้น้องเขาเอาเงินไปด้วยค่ะ
อ๋อ
อ้าว
เป็นอย่างนี้นี่เองมีหน้าหูยเห็นไหมรอบคอบกลัวเงินเจ๊หายเฝ้าเงินไว้ให้ไหนๆแล้วเอากลับมาจริงหรือเปล่า
นี่ครับเจ๊
ไหน อ๋อเงินมาคืนแล้วเห็นไหมเนี่ยน้องพิมพ์เห็นไหมแม่บอกแล้วอย่ามองคนที่ภายนอกอย่ามีจิตอคติเข้าใจไหม
ค่ะหนูขอโทษค่ะแคมู
โอเคคุณลูกค้าขอบคุณมากเลยนะคะ
ล
นี่ครับขอบใจมากนะที่อุตส่าห์คิดถึงร้านเจ๊เนี่ย
เราขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับผมก็ต้องขอโทษด้วยครับที่ทิ้งร้านไป
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แต่ตอนนี้ว่าแต่แม่ผ่าตัดอยู่ใช่ไหมเอ้าหนูก็ไปเฝ้าเดี๋ยวแม่ผ่าเสร็จฟื้นมาจะได้เห็นหน้าหนูไปวันนี้ไม่ต้องทำงานแล้วไปถอดผ้ากันเปื้อนเลยไปเฝ้าแม่วันนี้เดี๋ยวน้องพิมพ์ทำแทนนะคะ
ฮะ อ้าวแล้วเราไม่ไปซื้อขนมกันแล้วเหรอคะ
ไม่ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเฝ้าร้านไปครับไป หนูทำไปนะวันนี้อ่ะใส่ผ้ากันเปื้อนเลยไป
ก็ได้ก็